สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี ข่าวสาร สำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ เป็น แท็บเล็ตเป็น iPad ของ Apple ได้มีการอัปเดต เป็น OS ตัวใหม่ ก็คือ iPad OS16.6 เพื่อทำการ อัปเดต ให้เครื่องของเรามีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้น แล้วก็แก้ไขบั๊ก แล้วก็แก้ไข เพื่อเพิ่ม ความปลอดภัยเกี่ยวกับความปลอดภัย ให้เครื่องของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถอัปเดตได้แล้ว ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป เป็น iPad OS16.6 เป็นตัวใหม่ล่าสุด iPad ที่ผมใช้เป็น iPad Gen 6 ยัง ได้ อัปเดตต่อใน iPad OS16.6 เดี๋ยวเรามาทำการ อัปเดตแล้วก็ ติดตั้งไปพร้อมๆกัน แต่คือจะไม่ถ่ายจน การติดตั้งซอฟต์แวร์นี้เสร็จสิ้น เพราะว่าอาจทำให้เพื่อนๆรู้สึกเบื่อได้ เพราะว่ามันจะใช้เวลานาน เพียงแต่เราจะมาบอกข่าวสารกันว่า มันมีการอัปเดต อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับพวกแท็บเล็ตหรือว่ามือถือ เป็นข่าวสาร ที่ เพื่อนๆอาจจะ ได้รับรู้มาบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาอัปเดต เดี๋ยวติดตั้งไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวใส่รหัสสักครู่หนึ่ง
คุณเอ๋อ ผู้หญิงที่นายช่วยวิ่งตามมานะ หัวหน้าอยู่ไหนครับ ผมจะลงไปดู มีอะไรครับ
ฉันจะไปหาคุณนะ10 ปี อีก10 ปีค่ะ ฉันจะไปหาคุณ ฉันพูดจริงๆนะคะ รับปากฉันได้ไหม
เอาสิผมรับปาก
สัญญาแล้วนะ
รักษาตัวนะ
ฉันชื่อสุยไหลจำไว้นะ อีก10 ปีฉันจะไปหาคุณ ผิงอัน วันนี้พี่ได้เจอเขาแล้ว ถึงเขาจะจำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ต้องมีสักวันที่เขาจำฉันได้แน่
เฮ้ยดูนี่ดูนี่ฉันไปเห็นข่าวเปิดเราบนเว็บไซต์ด้วยว่า
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ
หมายความว่ายังไง ทำไมเอาคุณไปพูด